ใส่ intro กัน ซึ่งอย่างแรก จะต้องมี สิ่งนี้ครับ เรียกว่า YouCut ซึ่ง YouCut เนี่ยเป็นแอปตัดต่อชนิดหนึ่งที่ โคตรจะดี แม้กระทั่ง โทรศัพท์ สองพัน อย่างเช่นเครื่องของผมเนี่ย ยังใช้ได้เลย คือแบบสามารถใช้ได้จริงๆนะ สามารถตัดต่อได้ทุกเครื่องนะคุณ สเปคต่ำๆเนี่ยสามารถตัดต่อได้ อันนี้ ของผมเนี่ยคือมัน พอกดเข้ามาใน YouCut ใช่ไหม ของใครเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะ กดเข้ามาใช่ไหมนะ ใครที่โหลดมาแรกๆนะมันจะเป็นสีขาวนะ ไปตั้งได้นะ อย่างแรกให้เรากดบวก กดโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เลือก intro เป็นอันดับแรกเลยนะคุณ อ่ะ สมมตินะผมเอา intro อันนี้ เลือกวิดีโออะไรได้ สมมตินะเอาวิดีโอ อันนี้มาแล้วนะคุณ กดเลย แล้วกดไปต่อนะคุณ ซึ่งเห็นไหม intro มันก็จะมาก่อนเลยนะคุณ นี่หน้าตาก็จะหน้าตา นี่คือวิธีสอนใส่ intro นะทุกคน ซึ่งผมไปแหละ บ๊ายบาย อ่ะ มันปิดระบบสั่น To be continue.